อาศัยอาศัยผมครับมี Mango Tree ไปทั่วพัทยานะครับผมไปเจอผมที่ได้ที่นั่นนะครับวันนี้มาช่วยงานเฉยๆครับ Mango Tree ไปทั่วพัทยาครับเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึงตีหนึ่งครับมีคาราโอเกะมีดนตรีสดๆครับผมบรรยากาศ sea view ดูทะเลครับ ผมมาช่วยงานเฉยๆครับแต่ว่าไปเจอผมที่นั่นนะครับไม่มันไม่ให้กลับครับไม่เสียตัวอย่ากลับแบงคอก
โอ้ เราจ้างคนนี้ไว้ลงเราเลยได้ไหม แล้วก่อนเล่นให้เขาบิ้วเออเออ เจ้านายตอนนี้จ่ายเงินคุณเท่าไหร่ต่อต่อครั้งต่อต่อเดือน
สี่พันห้าครับ
ผมให้สี่พันหกเลยนะคุณอยู่วงผม อ่ะคุณบอกตอนนี้เจ้านายคุณอยู่คุณคุณรักเจ้านายคุณขนาดไหนครับ ตายแทนได้ไหม
ตายแทนได้ครับ
โอ้โห เออคุณอยู่นี่แหละดีแล้ว โอเค และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าใจนั้นจะยอมบางคนบอกว่าเล่นซ้ำครับไม่เป็นไรเธอคือความสุขของฉันเพลงฮิตไม่น้อยแต่เธอไม่รักมาให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจคุณพวกเราไม่เป็นไร ใจฉันคงไม่ยอมเธอรอให้ฉัน อยู่หัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนหยิบแก้วอะไรในมือคุณขึ้นมา คว้างมันคงเป็นความรักที่ยังคงเป็นชีวิต อยู่ความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยมันดูง่ายได้ แม้ว่ายังไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย One two three go จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าใจนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกครั้งก็พอ หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจเปลี่ยนไปไหนใจฉันก็ไม่ยอมต้องรอให้ฉัน หัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดไปก่อน โอ้ โห เยี่ยมมาก ในวันที่เธอไม่มีใคร ใน วันที่โลกนั้นทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอแต่ว่าในสุดท้ายแล้วในครั้งนี้ ที่จะให้เธอจนกว่า ยอดเยี่ยม คงเป็นเพลงที่เพลงเดียวของเราเธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ แต่สุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันเห็นและเดินและหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับทั้งข้างในและข้างนอกฮะ โอกาสหน้ามาได้พบกันอีก พี่บัวขาว เป็นความรัก
มาแต่แล้วก่อน
ความรัก โอเคทุกคนขอบคุณมากครับ มันคงเป็นความรัก ขอบคุณมากครับ ค่ะขอบคุณแตมมากนะคะในวันนี้ เชิญพักผ่อนเลยค่ะเชิญพักผ่อนเลยค่ะ พิธีกรพิธีกร พิธีกรพิธีกร เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ บัวขาวไหมครับคุณคุณบัวขาว
ไอไปไกลดีกว่า เอ้า ใครจ้างพี่มาเท่าไหร่ผมให้อีกสองร้อยพี่